Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ สิบสอง ตอนที่ สาม ดินแดนเหมัน หลังพ้นผืนทะเลทราย โอ้ย หนาวจังเลย มุโคดะพ่นลมหายใจใส่มือที่แข็ง ขณะเตรียมมื้อเย็นไปด้วย ที่ชั้น สี่สิบสี่ ที่นี่ยังคงเป็นทะเลทราย อุตส่าห์คิดว่าคงไม่ใช่ทะเลทรายแล้วเชียว เพราะที่ผ่านมาก็เจอชั้นที่สภาพแวดล้อมเหมือนกันไปตั้งสองชั้นแล้ว แต่ว่าจากป่ามาเป็นทุ่งล้าง แล้วก็มาเป็นทะเลทรายเหรอ ที่นี่เป็นดันเจี้ยนชวนหัวเสียที่มีสภาพแวดล้อมอันโหดร้าย เรียงแถวกันมาจนมุโคดะหมดคำจะพูดเลย แถมไม่ว่าชั้นไหนก็พื้นที่กว้างใหญ่เกินเหตุอีก ขณะที่กำลังคิดเรื่องนี้อยู่ มุโคดะก็ถูมือไปมาเพื่อรับมือกับความหนาว ชั้นที่ สี่สิบสาม ชั้นที่ สี่สิบสี่ หรือที่นี่เป็นทะเลทรายซึ่งพอตกกลางคืนแล้ว อุณหภูมิจะลดฮวบจนร่างกาย รู้สึกหนาวเหน็บ ไม่ต่างจากชั้นที่ สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง ที่เป็นทุ่งล้าง ยิ่งเป็นทะเลทรายด้วยแล้ว อุณหภูมิช่วงกลางวันกับกลางคืนจะต่างกันมาก แค่นี้ก็ทำให้ร่างกายอ่อนเพลียแล้ว ดีที่ยังมีม่านพลังของเฟลช่วยลดความต่างของอุณหภูมิ พวกมุโคดะเลยไม่เป็นลมล้มพับไปเสียก่อน แต่ถึงจะอย่างนั้นก็ยังรู้สึกหนาวเหน็บอยู่ดี โดยเฉพาะโดลาจังที่ไม่ถูกกับความหนาว ถึงขนาดรีบมุดเข้าไปในฟูกที่ปูเตรียมเอาไว้เพื่อให้ความอบอุ่น และจะไม่ยอมออกมาจนกว่ามื้อเย็นจะเสร็จเชียวละ โอ้ย วันนี้เหมือนจะหนาวเป็นพิเศษเลยแฮะ วันหนาวๆแบบนี้อยากจะกินโอเด้งขึ้นมาเลย มุโคดะพึมพำกับตัวเองเช่นนั้น พอมุโคดะพูดกับตัวเองเสร็จ ก็ยิ่งอยากจะกินโอเด้งขึ้นไปอีก วันนี้อุตส่าห์จะกินข้าวหน้าเนื้อมิโนทอที่เตรียมไว้แล้วเชียว ตัดสินใจแล้วทำโอเด้งเพิ่มเลยแล้วกัน อย่างไรก็ตาม มื้อหลักของพวกเฟลยังคงเป็นข้าวหน้าเนื้อ ส่วนโอเด้งนั้นเป็นแค่เมนูเสริม โอเด้งไม่มีเนื้อนี่นา เอาเถอะ ยังไงมุโคดะก็ใส่เนื้อลงไปให้พวกเฟลนิดนึงอยู่ดี เมื่อคิดได้ตามนั้น มุโคดะก็ไม่รอช้ารีบเปิดเน็ตซุปเปอร์เลย ไหนนะ ฮอเจอแล้ว โอเด้งบรรจุถุงที่เพียงอุ่นร้อนก็กินได้ทันที ทั้งหน้าตาและรสชาติทำออกมาดูดีเลย ถ้าจะทำโอเด้งเองก็ต้องใช้เวลาและยุ่งยากมากพอควร เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเมนูที่คนอยู่ตัวคนเดียวอย่างมุโคดะไม่ค่อยได้ทำ แต่โอเด้งบรรจุถุงน่ะ แค่นำไปอุ่นก็กินได้แล้ว ช่วงฤดูหนาว มุโคดะพึ่งเจ้านี่เป็นประจำเลยละ เก็บรักษาได้นานแถมยังสะดวกถึงขนาดช่วงฤดูหนาว มุโคดะต้องมีติดบ้านไว้หนึ่งแพ็คตลอด นอกจากนี้ก็ซื้อไส้กรอกมาเพิ่ม เป็นเครื่องโอเด้งด้วย ทีแรกมุโคดะเคยคิดว่า จับคู่ไส้กรอกกับโอเด้งเนี่ยนะอยู่หรอกแต่พอได้ลองแล้วค่อนข้างอร่อยเลยหลังจากซื้อโอเด้งบรรจุถุงกับไส้กรอกเสร็จก็เริ่มต้นอุ่นโอเด้งด้วยไฟอ่อนระหว่างนั้นก็ไปเตรียมไส้กรอกบั้งไส้กรอกให้เป็นแนวเฉียงต้มประมาณหนึ่งนาทีเพื่อไล่ไขมันส่วนเกินจากนั้นก็ใส่ลงในหม้อโอเด้งดีละเริ่มอุ่นแล้วใจมุโคดะเริ่มตื่นเต้นเพราะนานๆทีจะได้กินโอเด้งร้อนๆนั่นคืออะไรนะกลิ่นหอมน่ากินเลยนี่นะหอมจังเลยเฟลโดราจังและซุยต่างพากันกล่าวเช่นนั้นทั้งเฟลซุยแล้วก็โดราจังลุกออกจากผ้าห่มมารวมตัวกันตามกลิ่นหอมของโอเด้งมุโคดะบอกว่าเจ้านี่เรียกว่าโอเด้งแต่ไม่ได้ใส่เนื้อลงไปเยอะนักหรอกนะจานหลักของทุกคนคือนี่เลยข้าวหน้าเนื้อมิโนทอส่วนโอเด้งนั้นเป็นเมนูเสริมนะฉันเห็นอากาศหนาวเลยคิดว่าน่าจะมีอะไรอุ่นๆกินกันมุโคดะเสิร์ฟข้าวหน้าเนื้อและโอเด้งให้ทุกคนที่อยู่ตรงหน้าอืมอร่อยข้าเคยกินข้าวหน้าเนื้อที่เป็นเนื้ออย่างอื่นมาแล้วก็จริงแต่เนื้อมิโนทอน่าจะอร่อยที่สุดเลยละงั้นหรือเจ้านี่ก็อร่อยอยู่หรอกแต่ข้าว่าข้าวหน้าเนื้อไวเวิร์นก็อร่อยนะอืมที่เจ้าพูดมาก็มีเหตุผลของที่เจ้านายทำอร่อยหมดเลยหลังจากที่ได้ยินบทสนทนาของพวกเฟลเช่นนั้นมุโคดะก็หัวเราะออกมาแล้วบอกว่าขอบใจนะโอเด้งเองก็อร่อยแถมอุ่นด้วยลองกินดูสิว่าแล้วเฟลโดราจังและซุยก็งับโอเด้งเข้าปากตามที่มุโคดะบอกโอ้เจ้านี่กินแล้วร่างกายอุ่นจริงๆน่าเสียดายตรงเนื้อน้อยไปหน่อยนี่แหละจริงด้วยตัวค่อยๆอุ่นขึ้นรู้สึกเหมือนร่างกายเปี่ยมไปด้วยพลังเลยเฟลและโดราจังกล่าวเช่นนั้นมุโคดะจึงร้องเอ๊ะออกมาทันทีร่างกายเปี่ยมด้วยพลังอุ่นๆล้านล้านขณะที่ซุยพูดพร้อมกับสั่นดึงๆมุโคดะก็มีแต่คำว่าเอ๊ะอยู่ในใจโอเด้งนี่ทำจากของต่างโลกที่ซื้อด้วยเน็ตซุปเปอร์ล้วนๆว่าแล้วมุโคดะก็ลองวินิจฉัยดูพบว่าโอเด้งคือโอเด้งที่ทำจากวัตถุดิบจากต่างโลกช่วยเพิ่มพลังกายและพลังเวทประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีสวยละเอาเถอะระยะเวลาออกฤทธิ์ ยี่สิบ นาทีเองคงไม่เป็นไรหรอกมุโคดะคิดแต่ให้กินมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนนี่เอาข้าวหน้าเนื้อเพิ่มไหมยังไงได้กินข้าวหน้าเนื้อที่มีเนื้อพูนๆก็ดีกว่าโอเด้งใช่ไหมล่ะมุโคดะพูดแบบนั้นเฟลจึงส่งเสียงออกมาว่าอืมนั่นสินะแต่หายากนะที่เจ้าจะถามเองว่าเราอยากเอาเพิ่มไหมน่าสงสัยเฟลพูดเสร็จก็หันมามองมุโคดะด้วยแววตาสงสัยทำเอามุโคดะใจหายแวบปะปะพูดอะไรของนายนะฉันแค่คิดว่าข้าวหน้าเนื้อน่าจะถูกปากคนที่ชอบเนื้อกว่าก็เท่านั้นเองมุโคดะพยายามทำนิ่งเฉยและตอบกลับไปเช่นนั้นเฟลก็พูดว่าหืม หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ เอาเถอะ ข้าขอข้าวหน้าเนื้อเพิ่ม โดราจังเองก็บอกว่าข้าก็ขอข้าวหน้าเนื้อเพิ่มด้วย โอเด้งก็ไม่เลวนักหรอก แต่ยังไงข้าวหน้าเนื้อก็ยืนหนึ่ง ตามมาด้วยซุยที่บอกว่า ซุยก็ขอข้าวหน้าเนื้อเพิ่มด้วยนะ ทุกคนขอข้าวหน้าเนื้อเพิ่ม ทำให้มุโคดะโล่งอก เอาละ ฉันเองก็กินบ้างดีกว่า มุโคดะกินโอเด้งเป็นกับข้าวจานหลัก ถ้ากินข้าวหน้าเนื้อกับโอเด้งเหมือนทุกคน คงจะหนักท้องเกินไป จานหลักเป็นโอเด้ง กินกับผักกาดขาวดอง แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆ ผักกาดขาวดองเป็นของที่ทำเอาไว้ก่อนแล้ว ดองโดยใช้น้ำดองผักที่วางขายทั่วไป มุโคดะชอบกินแตงกวาดองกับผักกาดขาวดองเป็นอาหารเช้า ไม่ก็ตัวเปลี่ยนรสชาติ กินอยู่คนเดียวนะนะ หัวไชเท้าที่เป็นเครื่องโอเด้ง รสชาติถึงใจอร่อยเลย ไข่เองก็อร่อยเสมอต้นเสมอปลาย มุโคดะเพลิดเพลินไปกับรสชาติโอเด้งที่นานๆจะได้กิน จากนั้นจึงซดน้ำซุป เฮ้ย ร่างกายอุ่นขึ้นมาเลยเคี้ยวผักกาดดองกรุบกรุบแล้วกินข้าวตามทันที ขณะกำลังจะเลือกกินไส้กรอกโอเด้ง มุโคดะก็รู้สึกเหมือนมันขาดอะไรบางอย่าง จึงพักตะเกียบแล้วเปิดค้นหา item box กินไส้กรอกจะขาดเจ้านี่ไปไม่ได้เลย มุโคดะหยิบ whole grain mustard ออกมา มุโคดะไม่กินโอเด้งกับมัสตาร์ดญี่ปุ่นก็จริง แต่ไส้กรอกนะมันต้องกินคู่กับ whole grain mustard นี่แหละ ว่าแล้วมุโคดะก็เอาไส้กรอกราดด้วย whole grain mustard เข้าปากอร่อยขณะเคี้ยวไส้กรอก มุโคดะกำลังนึกอยู่ว่าจะทำอย่างไรกับโอเด้งที่อุ่นมาเกิน มุโคดะน่าจะต้องกินคนเดียว แต่เอาใส่ item box ไว้ก็ไม่เสียอยู่แล้ว แถมเป็นโอกาสดีที่จะได้กินโอเด้งอีกด้วย งั้นก็ไม่เป็นไรหรอก คราวหน้าตอนที่จะกลับขึ้นไปข้างบน ถ้าได้ค่อยๆกินโอเด้งพร้อมกับดื่มเบียร์ แบบนั้นก็คงจะดี พวกมุโคดะจัดการกับอสูรไปพร้อมกับเดินทางท่ามกลางทะเลทราย เมื่อเข้าสู่วันที่สี่ก็มาถึงห้องบอส ถึงจะไม่เท่ากับทุ่งร้างชั้นที่ สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง แต่ทะเลทรายชั้นก่อนหน้า กับชั้นนี้เองก็กว้างใหญ่เอาเรื่องเลย พอมุโคดะบอกแบบนั้น เฟลก็พูดว่า อืม หากชั้นที่ขนาดพวกเรายังต้องใช้เวลาเดินทางหลายวัน ยังคงโผล่มาอย่างต่อเนื่องแบบนี้ นักผจญภัยทั่วไปคงแทบไม่มีทางพิชิตดันเจียนนี้ได้เลย มุโคดะจึงตอบว่าเห็นด้วย คิดว่าคงหมดกำลังใจ ไม่สิ คงหมดเรี่ยวแรงตั้งแต่ชั้นทุ่งร้างแล้วละ เพราะแม้แต่พวกมุโคดะที่เตรียมตัวมาเป็นอย่างดี มีพรรคพวกแข็งแกร่งอย่างเฟล โดราจังและซุย กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ใช้เวลาไปกว่าสองสัปดาห์แล้ว คิดถูกจริงๆที่ยกเลิกสัญญาเช่าบ้านเดียว ที่เคยเช่าอยู่เอาไว้ ครั้งก่อนพวกมุโคดะมีบ้านเดียวที่ทำสัญญาเช่าสองสัปดาห์ แต่กว่าจะขึ้นจากดันเจียนก็เกินระยะเวลาเช่าไปแล้ว จนต้องยืดระยะเวลาเช่าเพิ่มอีกหนึ่งสัปดาห์ แม้ตอนนี้จะยังอยู่ในระยะสัญญาก็จริง แต่พวกมุโคดะก็เลือกลุยจากดันเจียนชั้น สี่สิบ ดันเจียนยิ่งลึกลงมากเท่าไหร่ ก็เป็นธรรมดาที่ความยากจะยิ่งเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นครั้งนี้จึงไม่มีทางที่จะใช้เวลาน้อยกว่าครั้งก่อนอย่างแน่นอน มุโคดะจึงตัดสินใจยกเลิกสัญญาล่วงหน้า ถึงกิวพ่อค้าจะบอกกับมุโคดะว่าหากยกเลิกสัญญากลางคันจะไม่ได้รับเงินคืนพร้อมกับเสนอว่าสำหรับท่านมุโคดาสามารถติดต่อสัญญาแล้วค่อยชำระหลังจากกลับมาจากดันเจียนก็ได้ก็ตามแต่แบบนั้นจะกลายเป็นว่าพวกมุโคดาต้องจ่ายค่าเช่าบ้านทั้งๆที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยไหนจะยังไม่รู้อีกว่าจะได้กลับไปตอนไหนถ้าอย่างนั้นยกเลิกเลยน่าจะดีกว่ามุโคดาจึงยกเลิกสัญญาเช่าถึงจะลำบากตรงที่ต้องหาบ้านเช่าหลังจากกลับจากดันเจียนก็เถอะแต่ถ้าหากไม่ได้จริงๆไว้ค่อยขอคุณทีสันเช่าลานฝึกซ้อมของกิวนักผจญภัยเอาก็ได้พักเรื่องนี้เอาไว้ก่อนกลับมาที่บอสชั้นที่สี่สิบสี่ที่อยู่ตรงหน้าของพวกมุโคดะมีสัตว์อสูรหนึ่งตัววนเวียนรอบอาคารทรงสี่เหลี่ยมรูปกลองที่ก่อจากหินเหมือนตอนที่ชั้นสี่สิบสามเจ้านี่ท่าทางมีฝีมือเอาเรื่องเลยแฮะมุโคดะพึมพำหัวเป็นจระเข้ท่อนบนเป็นสิงโตส่วนท่อนล่างคล้ายกับฮิปโปไม่มีขนการที่เห็นจากตรงนี้ได้ชัดๆแปลว่าเจ้าตัวนี้เองก็มีขนาดใหญ่มากด้วยแน่ๆข้าเองก็เพิ่งเคยเจอเจ้านี่ครั้งนี้นี่แหละฮ่าฮ่าเพราะงี้แหละดันเจียนมันถึงได้น่าสนุกเฟลกล่าวเช่นนั้นเขากำลังตื่นเต้นที่ได้เจอสัตว์อสูรตัวนี้เป็นครั้งแรกข้าก็เหมือนกันนะก็นะปกติไม่มีโอกาสได้เจอสัตว์อสูรทะเลทรายบ่อยๆหรอกแม้แต่โดราจังที่เห็นแบบนี้แต่อายุเกินหนึ่งร้อยปีก็ยังไม่เคยเจอเจ้านี่สินะซุยบอกว่าดูเก่งจริงๆแต่ซุยเก่งกว่าอีกซุยดูฮึกเหิมเมื่อได้เห็นสัตว์อสูรท่าทางมีฝีมือมุโคดะชักเริ่มเป็นห่วงเมื่อเห็นซุยจังดูฮึกเหิมกับเจ้านี่แต่มุโคดะยังติดใจเรื่องบอสที่แม้แต่เฟลกับโดราจังเองก็ไม่รู้จักซะยิ่งกว่าก่อนอื่นเลยมุโคดะจึงได้ใช้วินิจฉัยตรวจสอบดูและพบว่ามันคืออัมมิตสัตว์อสูรระดับเอสที่อาศัยในทะเลทรายมีความอยากกระหายและดุร้ายมากผู้คนในเขตทะเลทรายต่างเรียกขานมันว่าจอมสวาปามใครก็ตามที่เจอมันก็จะถือว่าชะตาขาดแล้วฮ่าฮ่าฮ่ามุโคดะได้แต่ยิ้มเจือนๆออกไปเมื่อได้อ่านเช่นนั้นถัดจากบอสชั้นสี่สิบสามอาเปปมาคราวนี้เป็นบอสชั้นสี่สิบสี่อัมมิตเขียนคำอธิบายได้น่ากลัวเกินไปแล้วมีความอยากกระหายและดุร้ายมากจอมสวาปามใครก็ตามที่เจอถือว่าชะตาได้สิ้นแย่แล้วนะแบบนี้เจ้านี่เป็นสัตว์อสูรที่ไม่ควรมาเจอเลยนี่นะทำไมถึงเกิดแต่เรื่องแบบนี้ติดต่อกันเล่าดันเจียนนี่จริงๆเลยนะ นี่พวกเราจะเอายังไงกันดีเหมือนว่าเจ้านี่จะชื่ออัมมิตมีความอยากกระหายและดุร้ายมากด้วยแถมใครก็ตามที่เจอมันก็ถือว่าชะตาได้สิ้นแล้วเลยนะมุโคดะกล่าวเช่นนั้นเฟลจึงบอกว่าใครก็ตามที่เจอมันถือว่าชะตาได้สิ้นแล้วหรือเฮ้อตลกนักเดี๋ยวข้าจะทำให้รู้เองว่าชะตาของใครกันแน่ที่ต้องสิ้นโดราซุยพวกเจ้าสู้กับบอสชั้นก่อนหน้าไปแล้วข้าขอจัดการกับเจ้านี่แล้วกันพูดเสร็จเฟลก็เข้าสู่โหมดต่อสู้แล้วก็แยกเขี้ยวด้วยแววตาเป็นประกายชิช่วยไม่ได้เออเข้าใจแล้วลุงเฟล ลุงเฟลสู้เขานะ เฮ้อพวกเจ้าเองก็คอยจับตาดูให้ดีนะว่าใครแข็งแกร่งกว่ากันพอเฟลตอบกับโดลาจังและซุยออกมาเช่นนั้นเขาก็วิ่งทะยานออกไปในจังหวะเดียวกันนั้นอัมมิดก็ทำเสียงคำรามพร้อมกับพุ่งตัวขยับร่างอันมหึมาซิกแซกไปมาอัมมิดยักษ์อ้าปากกว้างพร้อมจะขย่ำด้วยขนาดตัวที่ใหญ่เป็นสามเท่าของเฟลสวนกับเฟลที่วิ่งตัวปลิวหลังจากอัมมิดสวนเฟลไปแล้วก็พุ่งมาทิศทางที่พวกมุโคดะอยู่มุโคดะจึงรีบก้มตัวหมอบลงทันใดนั้นก็มีเสียงดังตูบขึ้นพร้อมกับแรงสั่นสะเทือนคล้ายกับบางอย่างล้มลงแล้วฝุ่นทรายก็ฟุ้งตลบ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฝุ่นทรายสงบลงเมื่อค่อยๆลืมตาด้วยความกลัวก็พบว่าอัมมิดสิ้นลมหายใจอยู่ตรงหน้าพวกมุโคดะแล้วขาข้างซ้ายของอัมมิดมีรอยคล้ายกับกรงเล็บเชือดเฉือนลึกเข้าไปถึงอวัยวะภายในข้อแข็งแกร่งกว่าเฟลพูดออกมาด้วยสีหน้าโอ้อวดเจ็บใจชะมัดแต่ก็สมแล้วที่เป็นเฟลลุงเฟลสุดยอดไปเลยเฟลพยายามเก็บอาการเมื่อได้ยินคำพูดของโดลาจังและซุยเช่นนั้นเพียงแค่สะบัดหางไปมาไม่หยุดแล้วบอกว่าเป็นธรรมดาที่ข้าจะชนะมุโคดาจึงพูดว่าให้ตายเถอะอย่าทำให้ตกใจกันนักสิตอนเห็นอัมมิดอยู่ตรงหน้ามุโคดะนึกว่าหัวใจจะหยุดเต้นแล้วเชียวเจ้ายังขี้กลัวไม่เปลี่ยนเลยนะอยู่กับพวกข้าแล้วหัดมั่นใจหน่อยสิเฟลบอกเช่นนั้นมุโคดะจึงพูดว่าขอโทษละกันที่ขี้กลัวโลกเดิมที่ฉันจากมาไม่มีสิ่งมีชีวิตน่ากลัวแบบนี้เลยนะช่วยไม่ได้หรอกพูดเสร็จมุโคดะก็ไม่รอช้าเดินไปเก็บของ drop จากอัมมิดหนังสีดำนี่มาจากท่อนล่างที่เป็นฮิปโปใช่ไหมนะมีหินเวทมนต์ก้อนใหญ่ด้วยแฮะที่เหลือก็ กล่องงั้นเหรอมีกล่องหน้าตาโดดเด่นสะดุดตาเป็นลายเลขาคณิตสไตล์อียิปต์วางอยู่มุโคดะลองเปิดกล่องออกมาดูมองข้างในกล่องเสร็จมุโคดะก็ปิดฝาถอนหายใจเฮือกใหญ่จากนั้นก็เปิดฝาอีกครั้งภายในกล่องมีอัญมณีสีน้ำเงินอ่อนเป็นประกายระยิบระยับขนาดของมันไม่ธรรมดาเลยอัญมณีเม็ดใหญ่ขนาดเท่ากับลูกกอล์ฟจนถึงตอนนี้มุโคดะเคยเจออัญมณีมาหลากหลายแล้วก็จริงแต่เม็ดนี้มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยมุโคดะสงสัยว่าอาจจะเป็นอัญมณีอันตรายจึงได้ลองวินิจฉัยดูและพบว่ามันคือ blue diamond อัญมณีสุดหายากตำนานบอกเล่ากันว่าครั้งอดีตเคยมีราชินีแห่งอาณาจักรแห่งหนึ่งหลงไหลในความงดงามของอัญมณีชิ้นนี้จึงใช้คำพูดปั่นหัวราชาให้บุกถล่มอาณาจักรเล็กๆที่ถือครองอัญมณีจนพินาศเพื่อให้ได้มาครอบครองอยู่เอิม ทำเป็นไม่เห็นก็แล้วกันมุโคดะคิดแบบนั้นก่อนจะปิดฝากล่องอย่างเบามือแล้วเก็บใส่ในกล่อง item box เป็นอะไรไป เอ๊ะเปเปล่านะเฟลเกิดแต่กับเรื่องแบบนี้สินะมุโคดะคิดแบบนั้นในขณะที่พยายามบ่ายเบี่ยงคำถามของเฟลเฟลจึงบอกว่างั้นเหรองั้นลงไปข้างล่างกันเถอะว่าแล้วพวกมุโคดะก็เดินทางไปต่ออย่างชั้นที่ สี่สิบห้า เฮ้แบบนี้มันเกินไปหน่อยนะเมื่อเดินลงบันไดมามุโคดะก็พบว่าตรงหน้าคือดินแดนเหมันสีขาวโพลนทำเอาแม้แต่สามนออย่างเฟลโดราจังและซุยที่ไม่ค่อยสะทกสะท้านกับเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆยังต้องตะลึงงันหนาวชะมัดอากาศหนาวเหน็บจนต้องเดินกลับขึ้นไปชั้นข้างบนนี่ทำไมถึงย้อนกลับขึ้นมาล่ะเฟลที่เดินตามมาพูดเหมือนไม่ค่อยพอใจเช่นนั้นเจ้านายเป็นอะไรไปงั้นเหรอซุยกล่าวถามซุยที่จริงๆแล้วทนทั้งความร้อนและความหนาวถามมุโคดะอย่างประหลาดใจแต่ว่าหนาวอย่างนั้นออกไปทั้งสภาพนี้ไม่ไหวหรอกขืนออกไปมีหวังฉันได้หนาวตายพอดีมุโคดะกล่าวเช่นนั้นเขาตัวสั่นเมื่อนึกถึงภาพชั้นที่สี่สิบห้าที่มีแต่สีขาวโพลนไปหมดข้าเองเจอแบบนั้นก็ไม่ไหวเหมือนกันโดราจังกล่าวโดราจังผู้เกียรติความหนาวเข้าไส้ก็ไม่อาจจะล่าเริงได้เหมือนเดิมหลังเจอภาพทิวทัศน์เมื่อคู่ไปคือว่าเรายุติการเดินทางแล้วกลับขึ้นไปบนพื้นดินดีไหมมุโคดะลองถามเช่นนั้นเพื่อว่าจะได้คำตอบที่หวังแต่เฟลเพียงปฏิเสธมุโคดะชัดเจนว่าไม่มีทางก็นั่นสินะพวกมุโคดะตั้งใจจะพิชิตดันเจียนนี้กันแล้วนี่นะโดราก็อดทนฮึดสู้หน่อยสิจะตัดใจไม่พิชิตดันเจียนแค่เพราะหนาวเนี่ยนะแบบนี้ไล่ตามข้ากับซุยไม่ได้หรอกนะชิก็เจ้ามันมีขนให้ความอบอุ่นนี่นะไม่ต้องมาพูดดีเลยแต่พอโดนบอกถึงขนาดนั้นมันก็ต้องเอาสักหน่อยแล้วเฟ้ยข้าเองก็ลูกผู้ชายเดี๋ยวจะลุยชั้นนี้ให้ดูเองหลังได้เฟลพูดปลุกใจโดราจังก็มีไฟขึ้นมาทันทีเอาไปกันเลยพูดเสร็จโดราจังก็เตรียมจะบินลงบันไดไปชั้นที่สี่สิบห้าอย่างรวดเร็วพร้อมกับเฟลที่เตรียมจะเดินตามมุโคดะลนลานหยุดพวกเขาเอาไว้บอกว่าเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนขืนพุ่งออกไปไม่เตรียมตัวอะไรแบบนี้เฟลอาจจะไม่เป็นไรก็จริงแต่โดราจังมีหวังขยับไม่ได้กันพอดีดูจากที่โดราจังมีเกร็ดรอบตัวแล้วมุโคดะว่าเขาคงค่อนไปทางสัตว์เลือดเย็นเพราะฉะนั้นแค่แรงฮึดอย่างเดียวมีหวังเอาตัวไม่รอดแน่นอนนึกถึงตัวเองตอนบ่นยับทั้งที่ทุ่งล้างกับทะเลทรายมีอากาศเย็นแค่ช่วงกลางคืนหน่อยสิฉันกับโดราจังไม่เหมือนกับเฟลและซุยที่ทนความหนาวได้นะถ้ายังไงก็จะไปต่อพวกเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนสิมุโคดะกล่าวเช่นนั้นเฟลจึงบอกว่าอืมช่วยไม่ได้สินะถ้างั้นก็รีบจัดการซะสิมุโคดะจึงพูดว่าครับครับไม่ต้องย้ำกันก็ได้นี่มันเรื่องความเป็นความตายของฉันเลยนะรู้สึกว่าในเน็ตซูเปอร์จะมีชุดกันหนาวขายอยู่บ้างว่าแล้วมุโคดะก็เปิดเน็ตซูเปอร์เพื่อเตรียมของที่จำเป็นเจอแล้วเจอแล้วแหมได้เน็ตซูเปอร์ช่วยอะไรต่อมิอะไรทั้งนั้นเลยคืนไม่มีชุดกันหนาวมีหวังฉันหนาวตายพอดีไหนนะอันนี้แล้วก็อันนี้อันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันอันนี้ด้วยในระหว่างที่มุโคดะกำลังช้อปปิ้งในเน็ตซูเปอร์เช่นนั้นเขาก็พูดเช่นนั้นออกมาในตอนนี้มุโคดะเลือกซื้อชุดกันหนาวโดยไม่นึกเสียดายอะไรตัวแล้วตัวเล่า แล้วก็จบตอนที่ สาม ของนิยายเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ สิบสอง หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย